สวัสดีจ้าทุกคน แม่ไก่สิพามาเบิ่งหญ้าพี่น้อง <laughs> เบิ่ง ปลูกอันตั้งโอไว้พี่น้อง เบิ่ง ไปเมืองไทยกลับมา มีแต่หญ้า แต่ว่าก็งามงาม ไอ้ตาออดเพิ่นก็อันหดน้ำให้อยู่จ้า แต่ว่าเพิ่นก็บ่ถอนหญ้าให้พี่น้อง <laughs> โอ้ย แต่ละตัว แม่ไก่มาฮอดอันนอร์เวย์แล้ว มาถึงนอร์เวย์แล้วนะคะ อันนอนหากะตื่นพี่น้อง บ่ทันได้เบิ่งหยังดอก ย่างออกมาเห็นผัก พี่น้องงามงาม แต่ว่าลาวหังบ่เอาหญ้าออกให้ เดี๋ยวอันแม่ไก่สิพามาเอาหญ้า ตั้งโอ ไว้ถ้าใส่ยำพี่น้อง ใส่ยำ ตั้งโอฝรั่ง แต่ว่าต้นส่ำนี้ล่ะจ้า เพราะว่าลาวบ่ได้อันเอาหญ้าออกให้ เดี๋ยวแม่ไก่เอาหญ้าออกพี่น้อง ถ้าเก็บเอาหญ้าออกนี่ โอ๊ย กอบักใหญ่เด้อจ้า ต้นบักใหญ่ เป็นยามีประโยชน์ พุ้นน่ะ หญ้า <laughs> ผักเสียเหลือแต่หญ้าพี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวมื้อหลังแม่ไก่สิพามาเอาหญ้าพี่น้อง มาฮอดกะบ่ทันได้อันเก็บของอยู่จ้า เอาตั้งแต่พวกของสด พวกข่าตะไคร้อิหยังใส่ตู้เย็นไว้ กับไอ้เสื้อผ้าหรืออิหยังของแห้งบ่ทันได้ออกจากกระเป๋าอยู่พี่น้อง เมื่อยหลาย เดี๋ยวจะพาย่างลงไปเบิ่งอันนั่น ให้ลาวเฝ้าบ้าน ลาวอยู่บ้านลาวก็อยู่อีหลี ลาวก็บ่เอาหญ้าออกให้ เบิ่งต้นมันฝรั่ง ต้นมันฝรั่ง โอ้ย อู้ย เบิ่งหัวมันฝรั่งขึ้นมาแล้วตอนนี้พี่น้อง หัวมันฝรั่งโผล่ หัวมันฝรั่ง เอา นี่ ถ้าสมมติว่าหัวมันโผล่ขึ้นมาจากดินแบบนี้ ให้เอาดินมากลบเด้อจ้ะ เขาบ่ให้ถืกแสงแดดเด้อพี่น้อง เดี๋ยวแม่ไก่สิเอาดินมากลบ ดอกไม้ก็กำลังเป็นดอก แต่ว่าอันฮกหญ้าหรือฮกดอกไม้ <laughs> พุ้นนะพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวสิได้ตัดหญ้า บาดนี้แม่ไก่สิมาพามาเบิ่งบักแอปเปิลเด้อพี่น้อง พุ้นน่ะ แอปเปิลแม่ไก่ดกดก ขนาดกวางมากินเด้เนี่ยจ้า ขนาดกวางมากิน โอ๊ย หลกหลายจนว่าล้มพี่น้อง ต้นหมากแอปเปิ้ลแม่ไก่แหม พุ้นน่ะ ป๊าด ขนาดบ่ได้อยู่เด้เนี่ยพี่น้อง ขนาดแม่ไก่บ่ได้อยู่ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้เนี่ยจ้ะ โอ้ย แต่ละต้นแท้ คุณแม่พี่น้อง เบิ่งต้นหมากแอปเปิ้ล โอ้ย คุณแม่ ดกคัก ป๊าด เป็นพวง เป็นพวงเลย ตาสะออนบ่พี่น้อง ต้นหมากแอปเปิ้ลแม่ไก่ <laughs> เบิ่ง แซ่บแซ่บเลยเนี่ยจ้า ถ้าสุกนี่หวานหวาน จนว่าต้นล้ม <laughs> พี่น้อง โอ้ย กินจักหน่อยกัน ก็ดกคักแท้ ดกจริง ดกจัง เลือกกินก่อน เพราะปกติถ้าแม่ไก่อยู่เนี่ย แม่ไก่สิเด็ดออกเด้พี่น้อง เพราะว่าถ้ามันเป็นพวงหนาๆ หน่วยมันก็สิบ่ค่อยใหญ่เนาะจ้ะ กะแม่ไก่อยู่แม่ไก่สิเด็ดเอาอันหน่วยที่มันบ่ไอ้นั่นออก ป๊าด พุ้นน่ะ เนี่ย สิเด็ดเอาหน่วยที่มันนั่นน้อยๆเนี่ยออกจ้ะ เพราะว่าลูกใดนั่นมันสิได้ใหญ่แหมพี่น้อง หน่วยใดบ่ใหญ่หรือบ่สมบูรณ์เฮาก็เอาออก ป๊าด พุ้นน่ะ แอปเปิ้ล <laughs> พามาเบิ่งแอปเปิ้ล มาเด้อ มากินหมากแอปเปิ้ลนำแม่ไก่ ถ้าอยากกินไอ้แบบบ่หวานก็กินตอนดิบๆ คือเฮากินบักสีดาล่ะพี่น้อง คือบักสีดาน้อยบ้านเฮาล่ะ จิ้มพริกเกลือ แซ่บแท้ ส้ม ส้มคือบักสีดาน้อยบ้านเฮาล่ะ เพราะว่าบ่ทันได้สุก แม่ไก่บ่มักกินแบบมันสุก ถ้าสุกแล้วหวาน มันหวาน แต่ว่าถ้าบ่ทันได้สุกนี่ กินกับพริกเกลือพอดี พี่น้อง ดกคักดกแน่ ออนซอน ออนซอนต้นแอปเปิ้ล โอ้ย อันง่านั่นจนว่า ง่านี่จนว่าอันเอ็นเลงเยงเอาโลด <laughs> มันหนักหน่วยพี่น้อง พุ้นน่ะ แซ่บ เนี่ยพี่น้อง มันบ่ทันได้เม็ดดำเนาะจ้ะ มันยังอ่อนอยู่ ดกโพดดกว่า ขนาดบ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้ ไปเมืองไทย กวางมา ขนาดกวางมากินเด้พี่น้อง บัดนี้สิพาเบิ่งต้นลิปส์ สีแดงย้อยยำยาง นี่ อันนี้ก็กินดีพี่น้อง เฮ็ดแจ่ว ฝรั่งเขาจะเก็บไปเฮ็ดแยม ดกดก ขนาดให้แฟนเพิ่นให้เพื่อนบ้านมาเก็บไปรอบนึงแล้วเด้อจ้ะ ฝรั่งเขาสิเก็บไปเฮ็ดแยมทาขนมปัง แต่ว่าฝรั่งบ้านนี้ได้ลูกใภ้ลาวพี่น้อง ได้ลูกใภ้อีสาน แม่ไก่เอามาเฮ็ดหยังฮู้บ่ แม่ไก่ก็คนแจ่วพริกผงใส่ปลาร้า แล้วก็เอา <laughs> ลิปส์เนี่ย <laughs> ลงไปจุ่ม <laughs> ส้ม ส้มคือเฮากินบักยมแหละพี่น้องเนี่ย กินกับพริกเกลือ ไอ้บ่แม่นกินกับน้ำปลา คือเฮากินบักข่อนี่แหละ ส้มมึงซะกินบักข่อพี่น้อง ลูกชายไก่มักมัก ไปหาลูกชายมา เอาของไปให้ลูกชาย เพิ่นสั่งซื้อของ แม่ไก่กลับมาก็เลยลงมาเบิ่งสวน แต่มาฮอดบ้านค่ำเมื่อวานเนี่ย เมื่อยนอนตื่นแต่ว่าสวย ตื่นมากะบ่ทันได้เก็บของอยู่ เอาแต่ของไอ้สดใส่อันตู้ไว้ พวกเสื้อผ้า พวกของแห้งอิหยังแม่ไก่ก็บ่ทันได้เก็บดอกจ้ะ ก็เลยลงมาเบิ่งก่อน ตอนนี้ก็มาฮอดนอร์เวย์แล้วเด้อพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะหมากมันพี่น้องสิได้เก็บ ลูกชายว่าวันหยุดเดี๋ยวสิขึ้นมาว่าซั่นว่า เบิ่งต้นนี่ ซ้ำพุ้นน่ะพี่น้อง พุ้นหมากมันย้อยยำยางอยู่ ป๊าป๊า Kan du ta you till mig? เดี๋ยวแม่ไก่สิให้แฟนเพิ่นนั่นแบกถุงดินลงมาให้แม่ไก่สิเอามาถมไอ้หัวมันฝรั่งไว้ เพราะว่าหยังเพราะว่าไอ้ ป๊าด เบิ่งต้นพลมพี่น้องหมากพลม ขนาดแม่ไก่ตัดง่าออกแล้วเนี่ยเพราะว่าหมากมันหลายแล้วย่านมันตาย
Vad sa du?
Kan du ta en säck you till mig?
Och ta en.
En säck med you.
Ja, henne med den.
อันนี้จะเป็นหมากพลมนะจ๊ะเวลามันสุกหวานหวานพี่น้องนะ เวลามันสุกหวาน หวานหวาน คุณน่ะเป็นพวงอยู่จ้ะ เป็นพวง เป็นพวงเลย <laughs> ดกคักพี่น้องอันนี้ถ้ากินตอนดิบน้องแม็ก ลูกชายแม่ไก่มักกินตอนดิบด้วยพี่น้องเอาจิ้มพริกเกลือ ลูกชายเพิ่นสิมักเอาจิ้มพริกเกลือกิน เนี่ย เวลาอันมันสุกเขาบางคนฝรั่งเพิ่นก็จะเอาไปเฮ็ดแยม แม่ไก่สิพามึง ไปเฮ็ดแยมหรือว่าอันอิหยังก็ที่เขาไปเฮ็ดเป็นอันนั้นแหมพี่น้อง เป็นยาระบายอันแหม พุ่นน่ะพี่น้องดกดกมันแห่งเป็นสีเขียวคือจังอัน จังใบมันก็เลยเมืองยาก เนี่ยจ้ะ มันจะเป็น <laughs> ใบกับอันนี้สีคือกัน แม่ไก่คิดว่าหมากอันนี้แหละที่เขาเอาไปเฮ็ดที่บ้านว่า ผู้ใดท้องผูกอัน เขาเฮ็ดอันเอาไปกินอันแหมที่เขาไปเฮ็ดสกัด เป็นดำๆเป็นดำๆพู้นน่ะพี่น้องดกหรือบ่ดกแม่ไก่สิเปิดให้มึง พู้นน่ะเป็นพวงเป็นพวงเลยจ้ะ มึงพู้นแม่พี่น้อง ปุ้ยดกคัก หมากพลมแหม <laughs> ขนาดแม่ไก่บ่ได้ใส่ปุ๋ยได้เนี่ยจ้ะ พุ่นน่ะเงิงให้มึง แล้วล่ะมันหลี่อยู่เพีย พุ่นแม่พี่น้อง ถ้าหนานี่แนวกินบ่อืดเด้พี่น้องถ้าแม่ไก่อยู่แม่ไก่ปลูกผักงามคือหยังเนี่ยทุกปีสิปลูกผักเนาะจ้ะ ปีนี้บ่ปลูกไว้เพราะว่า ตอนเราก็ดูแลให้บ่ค่อยได้เนาะเพราะว่าเราก็บ่ค่อยสำบาย แต่ตอนนี้เราก็ไข้แน่แล้ว พามาเมืองกันป๊าดคุณแม่พี่น้อง ไม่อยู่แค่2 เดือนกลับมา พุ่นนะ เอา แม่ไก่จะให้นี่ พุ่นนะ ป๊าป๊าเข้ามาแซ่ ตัวเราบ่เห็นเด้ อยู่บ้านซื่อบ่เห็นเด้ พุ่นน่ะเป็นพวงเป็นพวงอยู่ อันนี้สิพาย่างมาเมืองอันต้นอันนี้พี่น้อง ซูนซิกเว้ย ที่รักตัดหญ้าบ่ทันได้แล้วอยู่ตาออดเอ้ย เมือง <laughs> เมืองแม่ไก่สิเอาให้เมืองต้นซูนซิก อันนี้ผู้ใด สิเป็นอันหมากคือลิปเมื่อกี้สีแดงอะล่ะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้เขาเอิ้นซูนซิก มันสิสำหรับไอ อันนี้สิบ่ค่อยส้มพี่น้อง อันนี้จะหวาน หมากอันนี้จะหวาน แต่ไอ้ผู้ใดเลือดจาง ผู้ใดเลือดจางนี่ให้กิน นี่บำรุงเลือดพี่น้องนี่ เนี่ย ดกดก ดกจนล้ม ปลูกจั่งใดจั่งไปปลูกดก แม่ไก่สิกิน นี่ นี่หมากมันพี่น้อง เห็นบ่จ้ะ แดดส่องตาได้แม่ไก่ก็บ่เห็นได้นี่ <laughs> กล้องก็เหลี่ยม จะพวง จะละงา อันนี้สิหวาน แต่ว่าอันหมากสีแดงน่ะสิส้ม น้ำสิเป็นหมากดำๆ แต่ว่าวิตามินหลาย ผู้ใดเลือดจางนี่กิน หมากมันจะออกหวานๆ แต่สีแดงน่ะส้ม หวาน มางานเนี่ย โอ้ พุ่นน่ะ เบิ่งพี่น้อง พุ่นน่ะ หลังจากที่หายไป2 เดือนกลับมา หมากอันนี้ก็แซ่บ หมากหยังบุลืมชื่อแล้ว แซ่บ ฮะ
Kan være jeg må jo ha på der. Så der.
โอ้ เวลี่มีอะ อยู่จังได๋อยู่บ้าน ไหน อยู่จังได๋อยู่บ้าน อยู่บ่เมืองต้นมันฝรั่งเมืองดุนน่ะ ใบแห้งหมด จนขึ้นหัวแล้วก็บ่เอาดินใส่ เมืองน่ะพี่น้อง
Du må si det at
มันฝรั่ง
de må ikke ha sollys. De må være
ถ้าเกิดว่าอันหัวโผล่ขึ้นมาจากดินแบบนี้แล้วให้เอาขี้ดินกบเลยเด้อจ้ะพี่น้อง เอาขี้ดินกบ เอากบดีๆ อยู่บ้านจั่งใดอยู่บ่เมืองหยังเลย แล้วเกิด หัวโล้นเนี่ยฮะ พูดแล้วทำเป็นบ่รู้เรื่อง มันจะใส่ว่าสิว่าได้ล่ะ ฮะ จะใส่
Ok.
ไม่ใส่ผัวไปใส่ไผ
Ta med det.
โอ้ยนั่นหัว
Au.
โอ้ย
Alt i hodet.
หัวแตกซะละ เอามาเอาขี้ดินมาใส่ หัวหล่นเนี่ย ไม่รู้เรื่องเลย ฮะ
Mhm.
<laughs> เงาเลย
Ja, det blir langt hår.
นี่ฝรั่งนี่ผัวฝรั่งนี่ก็ดี จมเราบ่รู้เรื่อง
Slange.
ฝรั่ง ฝรั่งฝรั่งสิมาฝรั่งไง
Mia metasai, metasai.
มีแต่ใส่ตัวบ่ใส่ผัวสิไปใส่ไผ วินโดยายหาเอ็กซ์ตร้ามัน
Ja, men det du har det, vet du.
<laughs> ถ้าบ่ใส่ผัวสิให้มีผัวอีกบ่จังสิบ่ได้ใส่เธอ มีไว้หลายๆ คนน่ะจะได้
De er ikke døde, disse, skjønner du det.
อันบ่ได้ใส่เธอ มึงปล่อยให้หญ้าขึ้น เพียอีกพี่น้องมันฝรั่งแม่ไก่ปลูกไว้ก่อนไปอันเมืองไทยเดี๋ยวแม่ไก่สิพามาเก็บพี่น้อง เราบ่หดน้ำใส่ปุ๋ยให้มันก็เลยต้นบ่ใหญ่ อันนี้ขึ้นหัวไปนี่
Kan du se noen poteter der?
เอ้ยเนี่ยเร็วๆเนี่ยป้าป้าเนี่ย มันกำลังสิเป็นหัวพี่น้อง โอ้ผุนอันนี้สิหัวใหญ่เติบด้วยเนี่ยเดี๋ยวขวด
Ser du noe?
เดี๋ยวอันนี้จะหัวใหญ่เติบนะบ้าละห้าเพียเพียเห็นบ่เพียห้ามให้โดนแดด ถ้าโดนแดด
Mm.
เนี่ยเหมือนตาใช่ไหมอันนี้ตายเนี่ยเด้อเนี่ย
Nei. Nei, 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 det er frisk, den er frisk nå.
<coughs> มาใส่ เออมาใส่ให้หมด อันนี้จะเป็นอันดอกไม้พี่น้องดอกไม้บ่ทันได้ออกดอกเด้ยามออกดอกนี่สีชมพูงามงามเด้อพี่น้องหอมหอมอันนี้จะเป็นดอกกุหลาบเลยเพิ่นมาแทรกหมู่อยู่แม่ไก่พยายามตัดทิ้งพี่น้องเพราะมันเป็นหนามเวลาตาออดเพิ่นมาตัดหญ้ามันก็นั่นเนาะ
Jeg kan ta og så finne etterpå batteriet.
อันนี้โอ้ยดอกหายแล้วดอกแห้งแล้วมาไม่ทันเลยมาไม่ทันได้ถ่ายรูปอันนี้ดอกตายแล้วอันนี้ก็จะเป็นดอกสีเนี่ยพี่น้องยามมันบานอันมันก็จะเป็นพวงเด้เนี่ยงามงามเลยจ้ะเนี่ยเวลาบานใกล้จะบานแล้วอันนี้เราบานก่อนหมู่เราฟ้าวอันนี้บ่ทันได้บานบัดนี้ยามบานงามงามเลยพี่น้องแม่ไก่ปลูกไว้มันจะขึ้นทุกปีเวลาหิมะลงเราก็ตายเวลาหิมะหมดเพิ่นก็สิขึ้นทุกปีดอกไม้พวกนี้พี่น้องแม่ไก่อันบ่ได้ปลูกทุกปีเด้ปลูกเที่ยเดียวคือแล้วเลยน้ำนั้นเราก็สิขึ้นเองทุกปีนะจ๊ะดอกมันก็สิเป็นสีออกม่วงม่วงชมพูม่วงม่วงบ่งามงามอันนั้นจะเป็นสีชมพูนี่จะเป็นชมพูม่วงอันใดหญ้ากระท้อนออก
Jeg har to her i deg, er det ikke noe gøy. Rhododendron, den de blir alltid ikke så fine da, men
อยู่เดียฟีน
ja, når de blomstrer, så er de fine, men
อันนี้แม่ไก่กับม้าบ่ทันเนี่ยพี่น้องดอกไม้สีแดง งามงามแล้วตายแล้วเราอันนั้นแล้วอ่อนซ้อนแต่แอปเปิลล่ะพุ่นนะดกคักเมืองอีกก่อน
Så nå er jeg vanna.
<laughs> โอ้ยหมากแอปเปิลแล้วแม่ไก่ติพามากินหมากแอปเปิลมื้อหลังพี่น้องพุ่นนะ
Jeg skal sette på noe vann her, Guy. Vi må følge opp denne her litt.
เนี่ยอันใดบ่นั่นถ้าแม่ไก่อยู่แม่ไก่ก็สิเก็บออกหมากก็สิได้ใหญ่นะจ๊ะแอปเปิลแบบนี้เลย <laughs> เดี๋ยวอันมื้ออื่นเดี๋ยวสิพาลงมากินเอาพริกเกลือลงมาพร้อม
Det er fint. Jeg vanner det her.
ดอกไม้ก็เกือบ ตาย
Nei, ikke der. For at du sto rett under der.
ดอกไม้ก็เกือบตาย <laughs> ผู้ชายอยู่บ้าน ผู้ชายอยู่บ้านเนาะพี่น้อง ลาวก็เฮ็ดงาน ถ้าได้นั่งอยู่คอมพิวเตอร์แล้วบ่ไปไส ทำงาน จ้ะ ดอกพวกนี้จะเป็นหัวที่แม่ไก่ปลูกไว้ จักหน่อยจะเป็นพุ่มงามเด้ ขนาดแม่ไก่บ่ได้ใส่ปุ๋ย แล้วจะได้เอาปุ๋ยมาใส่ จะเป็นพวงย่อยยำย่างลงเด้อพี่น้อง หุ้มกระถางเลยเด้
Fikk du noen fine bilder?
คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวแม่ไก่ก็เก็บของก่อน เดี๋ยวถอนหญ้าต้นไม้ก่อนพี่น้อง ถอนหญ้าออกจากผักจากหญ้าก่อน <laughs> ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ไก่แหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไก่ได้เฮ็ดคลิปต่อไป ตอนนี้แม่ไก่ก็มาถึงนอร์เวย์แล้วนะจ๊ะ มาโผล่ที่นอร์เวย์อีกแล้วนะคะ หลังจากที่ไปเที่ยวเมืองไทย2 เดือนเนาะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า